Baby My Sweetie Pink Plus
มาดูกันครับว่าห้องดังกล่าวไว้ เป็นห้อง สี่ห้องเสบียง ห้องเย็นครับเป็นห้องเย็นนะฮะ
น้องๆ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมบ้านประธานาธิบดีถึงยังใช้ตู้แช่แบบโบราณ ทั้งๆที่บ้านคนมีฐานะในยุคนั้นมักจะใช้ตู้เย็นกันแล้ว ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆ แล้วบ้านประธานาธิบดีก็มีตู้เย็นเหมือนกันนะครับน้องๆ แต่เนื่องจากว่าบางครั้งตู้เย็นไม่สามารถบรรจุอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ซึ่งมีขนาดใหญ่ได้ ตู้แช่ใต้บันไดนี้จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการเก็บรักษาอาหารยุคนั้น โดยภายในห้องตู้แช่จะถูกแบ่งออกเป็นสองชั้น ชั้นหนึ่งจะมีไว้เพื่อวางน้ำแข็งก้อนใหญ่ ส่วนอีกชั้นก็สามารถวางอาหารสดหรือสิ่งต่างๆ ที่ต้องการจะแช่ให้เย็นนั่นเองครับ
พี่นุ้ย โอ้โห ไม่เสียแรงเลย
อย่าชวนนุ้ยคุยอย่าชวนนุ้ยคุย
พอแล้วครับงั้น
อธิบายเพิ่มเติมไหมฮะ
งั้นเดี๋ยวอธิบายให้ดรอธิบายเลยดีกว่านะครับ
เรื่องของประวัติศาสตร์มีเรื่องราวอีกแล้วนะครับฟิลิปปินส์ชื่อประเทศฟิลิปปินส์ ถ้าเดาเนี่ยมาจากคำว่าอะไร ฟิลิปนะครับเป็นกษัตริย์ของสเปน
ครับ
นะครับแม้แต่ชื่อประเทศยังคงมีสิ่งที่มาเตือนเขาอยู่เสมอเลยว่าเขาเป็นอาณานิคมมาก่อน
ว่า เคยอยู่ใต้อาณานิคมมาก่อน
เคยอยู่ใต้อาณานิคมแล้วก็ต้องต่อสู้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเอกราชอิสรภาพ ของเขาเนี่ยมีมีความสำคัญมากในฐานะที่เป็นเยาวชนของชาตินะครับเด็กๆทั้งหลายนะครับ
ครับผม
เป็นอนาคตของอาเซียนด้วยนะครับตอนนี้อาเซียนกำลังเขียนประวัติศาสตร์ใหม่
ด้วยกัน
ด้วยกันอาเซียน Community สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะอยู่ ในประวัติศาสตร์
ครับ
นะถ้าใครอายุร้อยกว่าปีต่อไปก็จะเข้าใจว่าตอนนี้ คนที่เรา ในอาเซียนเนี่ยเรากำลังทำอะไรอยู่เราต้องการเขียนหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ประวัติศาสตร์อะไรที่ขัดแย้งเราไม่ไปชำระเราไม่พยายามที่จะไปแก้ไขนะ
แต่ละประเทศ ครับ ครับ
ไม่เป็นไร ตอนนี้เราร่วมมือกันในกรอบอาเซียนดีกว่าเรามองไปข้างหน้า
ครับ เพื่อจะด้วยช่วยกันเขียนด้วยช่วยกันก้าวเดินด้วย
ครับผม
ครับผมขอบคุณดรครับโอ้โห
ครับ
ต้องบอกว่านะครับในสัปดาห์นี้ครับทีมที่คว้าแชมป์ของเราไปนะครับได้แก่น้องจากโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดน้อยในในพระราชูปถัมภ์ครับ
และแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ทีมของแพลนเนี่ยยังไม่ได้สัมผัสกับคำว่าพ่ายแพ้นะคะพี่รอน
โอ้โห โอ้ยโอ้ย
เราเสมอกันมานะครับถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าผมจะไม่ชนะแต่เราเสมอกันมาสองสัปดาห์
อ่า
แต่สัปดาห์นี้ทีมสีน้ำเงินชนะนะคะดังนั้นเกียรติบัตรนะคะแล้วก็เงินรางวัล
อ่า
สองหมื่น บาทให้กับทีมสีน้ำเงินค่ะ
แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมวันนี้นะครับถึงแม้ว่าทีมสีแดงจะแพ้ไปแต่ว่านะครับทางรายการของเราครับมีเงินทุนการศึกษาครับมอบให้นะครับ หนึ่งหมื่น บาทมอบให้ไปเลยครับผม
อ่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
ใครที่อยากจะแนะนำติดชมรายการนะครับสามารถเข้ามาได้เลยครับผมที่ Facebook Fanpage นะครับนักคิดตะลุยอาเซียนครับหรือว่าสิ่งที่พี่อาร์มบอกไปครับภาพสวยๆครับที่ Instagram ครับ เซน underscore ที วี ได้เลยครับ
นี่และสัปดาห์นี้ก็เช่นเคยครับต้องขอบคุณเหล่าบรรดาดาราเขียวของเราทั้งสามท่านด้วยนะครับพี่เป้พี่ดาด้าและก็พี่นุ้ยครับ โอ้สนุกมากวันนี้และแน่นอนฮะต้องขอขอบคุณด้วยครับกับดรสุวิทย์มังคลาครับขอบคุณครับ และแน่นอนครับว่าขาดไม่ได้ครับกับเหล่าบรรดาผู้ใหญ่ใจดีของเราครับขอบคุณด้วยกับ เอส ซี จี หนึ่งร้อย ปีซัมซุงผลิตภัณฑ์อาหารจาก ซี พี วันนี้เวลาหมดแล้วมาติดตามความสนุกกันได้แบบนี้เช่นเคยครับทุกวันพุธทางวัฒนายทีวี สิบหกนาฬิกาที่นี่กับนักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียน Together สวัสดีครับ
คำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์ได้ชมความงดงามของพระราชวังเขมรินทร์กันไปแล้วน้องๆรู้ไหมครับว่าธงสีน้ำเงินนี้บ่งบอกถึงสิ่งใดข้อ A สัญลักษณ์ของวังหลวงข้อ B บ่งบอกว่ากษัตริย์ประทับอยู่ส่งคำตอบที่ถูกต้องแบบครบถ้วนมาได้ที่ Facebook Fanpage นักคิดตะลุยอาเซียนผู้ที่ได้รับการคัดเลือกจะได้รับรางวัลมูลค่า หนึ่งพัน บาทไปเลยทันที
นักคิดตะลุยอาเซียนสัปดาห์นี้พบกับสาวสวยหวานอย่างปายค่ะ
สวยโก้อย่างเฟิร์นค่ะ
และสวยร้ายอย่างใหม่ค่ะ
และหล่อเท่อย่างผมครับ
โอ๊ยมาทำไมเนี่ยถ้าหากว่าอยากรู้ว่าพี่เหลือเฟือมาทำไมนะคะต้องห้ามพลาดในรายการนักคิดตะลุยอาเซียนค่ะ
ใช่ครับผมมาทำอะไรต้องคอยดูนะครับ
แย่งซีนตลอดไม่หลอกกลับไปเลยไป
และพาไปเรียนรู้ภาษาสุดแสนน่ารักจากเพื่อนบ้านประเทศลาวพบกับของสุดแปลกจากประเทศบรูไนทั้งหมดนี้ในนักคิดตะลุยอาเซียนวันพุธสี่โมงเย็นทางโมเดิร์นไนน์ทีวี